สวัสดีครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวพื้นบ้านสไตล์นายรงค์นะครับ ครับคลิปนี้ผมว่าจะทำผัดถั่วลันเตาใส่หมูสามชั้นนะครับ ซึ่ง การปรุงก็อาจจะปรุงแบบบ้านๆแบบทางทางภาคเหนือนะครับ อาจจะมีใส่ พริกใส่กะปิใส่อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งจะไม่เหมือน ทางภาคอื่นๆที่เขาทำกันครับ การปรุงอาจจะแบบปรุงแบบบ้านๆนะครับ การ ทำอะไรก็จะเหมือนกับชาวบ้านธรรมดาทั่วๆไปนี่แหละครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีการทำครับ ว่าปรุงกันยังไงทำกันยังไงนะครับ ถึงได้อร่อยครับครับเช้านี้ผมว่าจะมาทำผัดถั่วลันเตานะครับ ซึ่ง ส่วนประกอบก็จะมีนะครับ อันดับแรกก็พริกนะครับ ก็จะมี กะปินะครับ แล้วก็ กระเทียมนะครับ แล้วก็อันนี้ก่อนครับมะเขือเทศนะครับสองลูกนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสครับ ซีอิ๊วนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ ก็จะมี น้ำมันหอยนะครับ หรือว่าซอสหอยนางรมนะครับ มีน้ำตาลนิดนึงครับ ไม่เยอะนะครับผม แล้วก็จะ เราต้องชิมว่าถ้ามี ไม่ยังไม่เค็มก็ใส่น้ำปลานิดนึงครับ ครับ ดูวิธีการทำครับ ถั่วลันเตาต้องเอา เอาอันนี้ออกก่อนนะครับ ดึง ดึงเส้นดึงนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอ ถั่วลันเตาผัดถั่วลันเตานะครับผมจะเอาใส่ กินกับเนื้อหมูนะครับ เป็นหมูสามชั้นนะครับ ผัดลันเตาใส่หมูสามชั้นครับ เดี๋ยวต้องเอาไปล้างก่อนนะครับผม เดี๋ยวเนื้อหมูต้องเอาไปล้างกันนะครับ เพราะอยู่ที่เขียงก็อาจจะไม่สะอาดนะครับ ผมจะแบ่งครึ่งครับ พอดีรู้สึกว่ามันจะเยอะไปนะครับ ต้องแบ่งครึ่งเอาไว้ใช้รอบหน้าอีกที ครึ่งนี้นะครับ เพราะ ถั่วลันเตาก็ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวมะเขือเทศจะมาหั่นครับ แล้วก็จะใส่ พริกกับกระเทียมตำครับ ใส่กะปิลงตำครับ การ ทำอาหารครับ มันก็เป็น ในสไตล์ของผมนะครับ อาจจะไม่เหมือนกับ ท่านที่เคยทำที่บ้านนะฮะ ก็ทำในสไตล์ของผมนะครับ ทำแล้วอร่อยแค่นั้นเองจริงๆก็ไม่ได้มีความรู้อะไรหรอกครับ เดี๋ยว ผมจะเอาไอ้เนี่ยถั่วลันเตาเนี่ยไปลวกกันครับ ลวกนิดหน่อยแค่นี้นะครับ ตักใส่น้ำเย็นนะครับ เมื่อกี้ลืมแนะนำนะครับ น้ำมันพืช แต่ผมใช้น้ำมันรำข้าวนะครับ เอาหมูลงผัดครับ อืม มะเขือเทศ น้ำแห้งก็เติมน้ำให้หน่อยนะครับ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสครับ ซีอิ๊ว ผงปรุงรสนะครับ เติมน้ำตาลนิดหนึ่งครับ เติมน้ำนิดหน่อย แล้วก็ ถั่วลันเตาครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม น่าทานไหมครับ ผัดถั่วลันเตาใส่หมูสามชั้นนะครับ ซึ่งการปรุงก็ปรุงแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ ครับผมก็ไม่ผู้เชี่ยวชาญเรื่อง วัตถุดิบอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นชาวบ้านธรรมดานะ การปรุงก็เหมือนแบบชาวบ้านธรรมดานะครับ แต่ละที่แต่ละแห่งอาจจะแปลกและแตกต่างกันไปนะครับ ผมแค่เคยทำแล้วก็อร่อยดีนะ ก็เลยเอามา มาทำให้ท่านผู้ชมได้ลองทำดูนะครับ ซึ่งแต่ละเมนูที่ผมทำก็ เป็นเมนูที่ว่าผมชอบแล้วผมว่ามันอร่อยดีนะครับ ครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องครัวพื้นบ้านสไตล์นายรงค์ของผมด้วยนะครับ ผมก็ จะพยายามหาสรรหาเมนูพื้นบ้านนะครับ ที่ผมเคยทานแล้วมันอร่อย ผมก็เอามาโชว์เอ่อเอามาทำให้ดูแค่นั้นเองครับ ครับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม